สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เดือด บ้านร้าวฉาน ฟาดลูกแอ๊ด พ่ออย่ายุ่ง กานต์เดือด ทำครอบครัวร้าวฉาน ลั่นจะให้หย่าก็ยินดี ไม่สนใหญ่มาจากไหน จะด่าให้ยับ จากกระแสเดือด กานต์วิภากร ภรรยาร็อกเกอร์คนดัง เสกโลโซ ออกมาโพสต์ประกาศถึงลูกสาวนักร้องเพื่อชีวิต ระดับตำนาน แอ๊ดคาราบาว ที่โทรคุยกับสามีเป็นชั่วโมง ไม่เห็นจะมีเรื่องงาน ยันไม่ได้หึง แต่เกลียดคนไม่รู้จักอะไรควรไม่ควร ว่าถึงลูกสาวพี่แอ๊ดคาราบาวคนโตค่ะ คุณมีสามีและมีลูกแล้ว อะไรควรไม่ควรก็น่าจะสำเนียกได้ ปรึกษางานอะไร ข้ามหัวข้ามหางผู้จัดการส่วนตัว คือกู โดยความเหมาะสมและถูกต้อง คนที่จะตัดสินใจว่าให้รับงานไหน ไม่ให้รับงานไหน รวมถึงตัวเลขทั้งหมด งานไหนเหมาะงานไหนไม่เหมาะ คือกู แล้วมึงดีลตรงศิลปินเองทำไม ก็น่าจะรู้อยู่ ทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกัน ทำไมข้ามหัวข้ามหาง แก่ๆกันหมดละ ยังคิดไม่ได้ แต่คุยไปคุยมา กูไม่เห็นเรื่องงานเลยนะ เห็นคุยเรื่องส่วนตัวตลอดครึ่งชั่วโมง ถึงหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้หึงนะ แต่เกลียดคนที่ไม่รู้จักอะไรควรไม่ควร ถ้าจะโง่ขนาดนั้น ไม่รู้จักว่าอะไรยังไง ผัวก็มี ลูกก็มี เรื่องงานไม่คุย คุยเรื่องส่วนตัวล้วนๆ เป็นชั่วโมง ทำไมไม่ทักมา ถ้าจะคุยงาน แล้วว่าจะจบไหม ถ้าคุยงานกับศิลปิน เรื่องนี้หวังว่าพี่แอ๊ดคาราบาวคงจะไม่เข้ามายุ่งนะ เพราะพวกเรานับถือพี่แอ๊ดเหมือนเดิม แต่ลูกของพี่แอ๊ดคนละคนไม่เกี่ยวกันค่ะ ถ้าลูกพี่ยังเป็นเยาวชน โอเค พี่ดูแลจัดการได้ แต่นี่ลูกพี่แก่ๆกันละ ปล่อยให้เขาแก้ปัญหากันเอง อย่ามายุ่งกับสามีชาวบ้าน มันไม่ควร พวกเรายังรักและนับถือพี่แอ๊ดเสมอ และตลอดไป ไม่เกี่ยวกับลูกพี่ ขอบคุณค่ะ พร้อมทั้งเผยแชทเสกที่ขอโทษ บอกรักต่างๆนานา แต่กานต์ซัดใส่สามีระอุ โดยย้ำด้วยว่าไม่เคยหึงหวงอะไรทั้งนั้น ให้เกียรติตลอด แล้วพวกมันให้เกียรติไหม พร้อมทั้งประกาศ ถ้าอยากให้หย่ากับเสกก็ยินดี ตัวเองไม่สามารถแกล้งมีความสุขได้ ถ้าใครทำผิดกับกานต์ก็ต้องเจอทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่พ่อของลูก ยืนยันไม่ได้เป็นศัตรูกับเสก ไม่ต้องมาแบ่งฝ่าย อีกว่าทีมนี้เสก ทีมนี้กานต์ โดยยังโพสต์ล่าสุดอีกว่าเป็นข่าวของตัวเองที่เดือดกับลูกสาว นักร้องเพื่อชีวิต ระดับตำนาน พี่แอ๊ดอย่ามายุ่ง พร้อมทั้งแคปชั่น ไม่สนใครจะใหญ่มาจากไหน จะด่าให้ยับว่า อยากลองของ กูเคยพูดไว้แล้ว พูดแล้วกูทำ ไม่สนใครทั้งนั้น จะใหญ่มาจากไหน จะด่าให้ยับเลย อยากทำอะไรก็เรื่องของกู อย่าเสือก กูจะสอนให้นะ นี่แค่บทเรียนที่หนึ่ง กูอยากทำอะไรก็ได้ เพราะไม่เคยกลัวใคร อย่ามาเสือกแล้วกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ